สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคด้วยแอลกอฮอล์แบบง่ายๆนะครับ จากสถานการณ์ตอนนี้นะครับโรคระบาดก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ประกอบกับ Alcoholgel ตามท้องตลาดนะครับ ตอนนี้ก็หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ มีหลายๆท่านแนะนำมาว่าวิธีที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ ได้ผลดีที่สุดแล้วก็ไม่ยุ่งยากสามารถ ทำกันได้ทุกคนนะครับ โดยที่ของที่จะต้องมีนะครับก็คือแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ในที่นี้นะครับก็คือแอลกอฮอล์ล้างแผล ที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ราคาค่อนข้างที่จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็บางร้านก็หาซื้อไม่ได้นะครับ หาซื้อค่อนข้างยาก แต่ยังพอมีขายอยู่นะครับ ในตัวเมืองในตัวจังหวัดต่างๆเนี่ยยังพอมี วิธีเอามาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปหาซื้อ ขวดสเปรย์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำแอลกอฮอล์ที่เราซื้อมาเนี่ยแบ่งใส่ขวดสเปรย์เอาไว้เวลาเรา ไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะพกติดตัวไปด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ฉีดพ่นทำความสะอาดมือหรือ จุดที่เราต้องการที่จะทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะให้ฆ่าเชื้อโรคไม่ให้เชื้อโรคต่างๆเนี่ย เข้ามาสู่ตัวเราได้นะครับ เวลาเราใช้ใช้ไปเนี่ยแอลกอฮอล์ล้างแผลที่เรามาฉีด พ่นเนี่ยครับเป็นแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราฉีดพ่นไปนานๆหรือหลายๆรอบเนี่ยก็จะทำให้มือเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองขาดความชุ่มชื้นได้นะครับ เพื่อนๆเคยใช้แอลกอฮอล์ตัวนี้ล้างแผลไหมแต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยใช้นะครับผลปรากฏว่าแผลเนี่ยเราแสบมาก ซึ่งก็เช่นเดียวกันครับเวลาเราเอามาฉีดพ่นที่มือฆ่าเชื้อโรคเนี่ย ใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการระคายเคืองแบบนั้นแล้วก็ผิวขาดความชุ่มชื้น วิธีแก้ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปหาซื้อครีมบำรุงผิวหรือพวกเจลต่างๆก็ได้ครับ นำมาใช้นะครับโดยพกไปด้วยกันเลยเวลาเราฉีดพ่นด้วยแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทั่วๆตามที่เราคิดว่าฆ่าเชื้อโรคได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาครีมบำรุงผิวเนี่ยครับ นำมาทามือ เพื่อให้มือของเราเนี่ยครับเกิดความชุ่มชื้นไม่เกิดการระคายเคือง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องมาผสมเอามาหาวัตถุดิบอะไรมาทำแอลกอฮอล์เจลให้มันยุ่งยากเลยครับ เมื่อเรา จะทำ Alcoholgel มีส่วนผสมอื่นๆก็จะทำให้สัดส่วนของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เนี่ยลดน้อยลงไปด้วยประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคก็จะน้อยลงไปตามนะครับ เห็นไหมครับวิธีนี้ง่ายมากเพียงเพื่อนๆนะครับไปหาซื้อสองอย่างนี้ สำหรับครีมบำรุงผิวนะครับ จะ เป็นยี่ห้อใดหรือขนาดเท่าใดก็ได้ครับตามที่เพื่อนๆหาซื้อได้เลย เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็สามารถ ฆ่าเชื้อโรค แบบง่ายๆได้แล้วนะครับ ใช้ไปก่อนช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับ ซึ่งต่อไป Alcoholgel เนี่ยอาจจะหาซื้อยากมากกว่านี้ครับ เราก็ต้อง พึ่งพาตนเองแล้วก็ หาของที่มีอยู่นะครับ นำมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันโรคเข้าสู่ตัวของเราเองแล้วก็เข้าสู่ครอบครัวนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับ และขอให้เพื่อนๆนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ ร่างกายเราจะได้แข็งแรง สามารถสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าผมมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของหนูด้วยนะคะ